ว่าด้วยเรื่องนะครับที่มาของสีรถยนต์พระที่นั่งและก็เลขทะเบียนรยรมาจากไหนกันแน่นะครับเคยสังเกตกันหรือไม่ว่าในขบวนเสด็จพระราชดำเนินทางรถยนต์ทำไมรถยนต์ตามเสด็จถึงใช้สีแดงทำไมรถยนต์พระที่นั่งถึงใช้สีเหลืองอ่อนหรือว่าสีงาช้างและทำไมรถยนต์พระที่นั่งถึงมีเลขทะเบียนนะครับด้วยรอเรือยอยักษ์ลอลิงประเด็นเหล่านี้นะครับจึงนำมาสู่คำถามที่ว่าสีรถยนต์ในขบวนเสด็จและก็เลขทะเบียนรถยนต์รอเรือจุดยอยักษ์จุดลอลิงจุดมาจากไหนใครเป็นผู้ต้นคิดนะครับรถยนต์เป็นสิ่งประดิษฐ์สำคัญอย่างหนึ่งในช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมที่มีขึ้นราวศตวรรษที่สิบเก้าก่อนจะถูกนำเข้ามาในประเทศสยามราวปลายรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าซึ่งเริ่มนิยมใช้ในหมู่เจ้านายและก็ชนชั้นสูงก่อนจะแพร่หลายทั่วไปปรากฏว่าการเข้ามาของรถยนต์ได้ก่อให้เกิดอุบัติเหตุหรือว่าปัญหาบนท้องถนนเนื่องจากความไร้ระเบียบวินัยและก็ความคับคั่งของรถยนต์บนถนนดังนั้นจึงได้มีการออกพระราชบัญญัติรถยนต์รัตนโกสินทร์ศกหนึ่งสองแปดนะครับ คุณเทียนโชติจงพีเพียรนะครับอดีตอธิบดีกรมการขนส่งทางบกให้ข้อมูลในหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ฉบับวันที่ สิบแปด มกราคมในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ว่าพระราชบัญญัติรถยนต์รัตนโกสินทร์ศกหนึ่งสองแปดเป็นกฎหมายเกี่ยวกับรถยนต์ฉบับแรกของประเทศเพื่อควบคุมเจ้าของพาหนะยานพาหนะการจดทะเบียนและก็การออกใบอนุญาตและที่สำคัญของพระราชบัญญัติฉบับนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของการมีเลขทะเบียนรถเป็นครั้งแรกต่อมานะครับในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกหน่วยงานที่ดูแลการเสด็จพระราชดำเนินทางรถยนต์ก็คือกรมพระอัศวราชซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งของมหาดเล็กมีหน้าที่รับผิดชอบครอบคลุมทั้งเรื่องม้าต้นรถม้าพระที่นั่งม้าพระประเทียบเรือยนต์พระที่นั่งเรือกลไฟและก็รถยนต์พระที่นั่งด้วยครั้นเมื่อรัชกาลที่หกโปรดเกล้าแต่งตั้งให้พระยาประสิทธิสุภาการนะครับหรือว่าหม่อมหลวงเฟื้อพึ่งบุญภายหลังก็คือเจ้าพระยารามราคบนั่นเองเป็นผู้สำเร็จราชการมหาดเล็กเมื่อวันที่สิบหกมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง หม่อมหลวงเฟื้อพึ่งบุญก็ได้เข้ามาบริหารจัดการกิจการมหาดเล็กหลายประการที่สำคัญก็คือในกิจการเกี่ยวกับรถยนต์พระที่นั่งที่หม่อมหลวงเฟื้อพึ่งบุญได้ริเริ่มให้จัดสีรถยนต์ตามประเภทและก็ให้ใช้เลขทะเบียนรอเรือจุดยอยักษ์จุดรอลิงจุดเป็นครั้งแรกดังปรากฏตามความว่า รถยนต์หลวงท่านจัดให้มีสีต่างๆกันตามประเภทรถยนต์พระที่นั่งก็ใช้สีเหลืองอ่อนหรือว่าสีงาช้างรถขบวนตามเสด็จให้ใช้สีแดงรถพระประเทียบใช้สีเหลืองแก่รถยนต์หลวงในสมัยนั้นไม่ต้องใช้เลขหมายจึงเกิดการปลอมแปลงให้เหมือนรถยนต์หลวงกันบ้างท่านจึงให้รถยนต์หลวงใช้เครื่องหมายรอเรือจุดยอยักษ์จุดรอลิงจุดหนึ่งและก็เลขต่อๆไป สีและก็เลขหมายนี้ยังคงใช้อยู่ในถึงปัจจุบัน อนุสรณ์ในงานพระราชทานเพลิงศพพลเรือเอกพลเรือเอกนะครับ กองเรือใหญ่เจ้าพระยารามราคบณเมรุหน้าพระพาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสนะครับวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ท่านในข้อความข้างต้นก็หมายถึงเจ้าพระยารามราคบหม่อมหลวงเฟื้อพึ่งบุญดังนั้นนะครับจึงได้เกิดแบบแผนเกี่ยวกับเรื่องสีและก็เลขทะเบียนรถยนต์ในขบวนเสด็จพระราชดำเนินมานับแต่นั้นสำหรับรถยนต์พระที่นั่งจะใช้สีเหลืองอ่อนหรือว่าสีงาช้างรถยนต์ตามเสด็จจะใช้สีแดงและก็รถยนต์พระประเทียบก็คือรถยนต์สำหรับพระสังฆราชผู้แทนพระองค์หรือว่าทูตที่จะเข้าถวายพระราชสารหรืออักษรสารตาตั้งก็จะใช้สีเหลืองแก่นะครับ ในประเด็นเรื่องสีนี้คุณวรชาติมีชูบทนะครับผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์ไทยสมัยรัชกาลที่หกเคยได้อธิบายไว้ในเว็บไซต์พันทิปว่าการที่กำหนดสีรถยนต์พระที่นั่งเป็นสีเหลืองนวลนั้นน่าจะสืบเนื่องมาจากสีรถม้าพระที่นั่งที่เป็นสีเหลืองนวลมาตั้งแต่รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าซึ่งน่าจะมีที่มาจากสีทองของราชรถในสมัยโบราณส่วนสีแดงสำหรับขบวนนั้นน่าจะมีที่มาจากสีบานเย็นซึ่งเป็นสีประจำกระทรวงวังเพื่อให้ทราบชัดว่าเป็นรถหลวงส่วนรถพระประเทียบนะครับที่เป็นสีเหลืองอ่อยนั้นคงให้รับกับจีวรพระเพราะนอกจากเป็นพาหนะประจำพระองค์สมเด็จพระสังฆราชแล้วเวลาเชิญพระชัยวัฒน์ประจำรัชกาลต่างๆไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลภายนอกพระบรมมหาราชวัง ก็จะเชิญพระชัยวัฒน์ไปโดยรถยนต์พระประเทียบนี้ดังนั้นรถยนต์ในขบวนเสด็จพระราชดำเนินในปัจจุบันจึงมีแบบแผนปฏิบัติสืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หกโดยเฉพาะในส่วนของสีและก็เลขทะเบียนที่หม่อมหลวงเฟื้อพึ่งบุญเป็นผู้ค้นคิดขึ้นมานะครับ